สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูขวัญอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยที่ 10 โรงเรียนของเราน่าอยู่ค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อโรงเรียนและสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนค่ะ แต่เอ๊ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูมีเพลงเพราะๆสนุกมาให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน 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 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพลงที่คุณครูขวัญนำมาฝากเด็กๆในวันนี้เพราะและสนุกไหมคะ เอ๊ะคุณครูขวัญอยากรู้จังเลยค่ะ ในเนื้อหาเพลงที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ เป็นเพลงอะไรเอ่ย มีใครรู้บ้างนะ เก่งมากค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับโรงเรียนของเรา วันนี้คุณครูขวัญจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อโรงเรียน และสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักชื่อโรงเรียนของเรากันเลยนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าโรงเรียนของเราชื่อโรงเรียนอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ โรงเรียนของเราชื่อ โรงเรียนจันทรวิทยาค่ะ นี่ก็คือสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนจันทรวิทยานะคะ ด้านในวงกลมนะคะ จะมีอักษรย่อจอจานกับทอทหาร ตัวย่อชื่อผู้ก่อตั้งโรงเรียนค่ะ เด็กเห็นเส้นขีดรอบวงกลมไหมคะ อันนี้ก็คือดวงจันทร์ที่ส่องแสงค่ะ หมายถึงการที่คุณครูอบรมสั่งสอนให้ความรู้เด็กๆค่ะ ด้านรอบนอกนะคะ ก็จะเป็นชื่อโรงเรียนและเขตพื้นที่ตั้งที่อยู่ของโรงเรียนค่ะ แต่เอ๊ะ โรงเรียนของเรามีสีประจำโรงเรียนสีอะไรคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ อ๋อ ใช่แล้วค่ะ คือสีฟ้ากับสีเหลืองนั่นเองค่ะ สีฟ้าหมายถึงท้องฟ้าค่ะ ส่วนสีเหลืองหมายถึงดวงจันทร์ค่ะ ส่วนดอกไม้ประจำโรงเรียนของเรานะคะ ก็คือ ดอกประดู่ค่ะ ดอกมีสีเหลืองนะคะ และมีกลิ่นหอมค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ชื่อโรงเรียน และสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน รวมถึงดอกไม้ประจำโรงเรียน สีประจำโรงเรียนไปแล้วนะคะ แต่เอ๊ะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่า เด็กๆเคยเห็นชื่อโรงเรียนและสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนอยู่ตรงไหนบ้างคะ เด็กๆได้คำตอบแล้ว อย่าลืมส่งคำตอบมาบอกคุณครูด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย